อุ้ย นานานานี่นานี่นานี่นา ดีจังเลยอ่ะต่อจากนี้ก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อไข่ไก่กินเองละมีให้เก็บกินทุกวันเลย
นี่ซิน บ้านมึงเลี้ยงไก่ด้วยเหรอวะ
เปล่านี่ทำไมหรอ
ไม่เลี้ยงไก่แล้วมึงเอาไข่มาจากไหนวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไก่บ้านไหนไม่รู้อ่ะมาไข่ทิ้งไว้บ้านกูไข่ได้ไข่ดีไข่ทุกวี่ไข่ทุกวันมึงรู้ไหมทุกวันเนี้ยกูไม่ต้องซื้อไข่กินเองเลยเว้ยกูไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาท
นั่นไงชัดเลยชัดเจนเลยฮะ ถึงว่าล่ะทำไมบ้านกูมีไข่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมช่วงนี้ไม่ออกไข่เลยวะช่วงนี้ไม่ออกไข่เลยวะช่วงนี้ไม่ออกไข่เลยวะที่แท้มาแอบไข่ไว้ ฮะ
ช่วงบ้านกูมีไข่ตั้งเยอะแล้วทำไมไข่บ้านกูไม่ออกไข่
อ๋อเหรอ ถึงว่าทำไมช่วงนี้ไก่บ้านกูไม่ออกไข่เลยที่แท้มาแอบไข่ไว้บ้านมึงนี่เองมาเอา
เฮ้ยมึงจะบ้าเหรอมันจะเป็นของมึงได้ไงก็ไข่เนี่ยมันอยู่ในเขตรั้วบ้านกูมันก็ต้องเป็นของกูดิ อ่ะงั้นมึงก็ลองเรียกพวกมันดูสิว่ามันขานตอบมึงหรือเปล่าอ่ะเอาเด้
เฮ้ยซินแต่ว่าไข่พวกนี้มันเป็นของกูจริงๆนะเว้ยของบ้านกูจริงๆ
ยังมึงยังไม่หยุดอีกก็กูบอกแล้วว่ามันอยู่ในรั้วบ้านกูมันก็ต้องเป็นของกูดิวะ มึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยกลับบ้านไปเลยไป
นี่
ทาเคชิ ทาเคชิลูกมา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 กินข้าวแล้วทาเคชิ เอ๊ะ ทาเคชิ หายไปไหนของมันวะ
นั่ง นั่งจับมือจับมือ อีกข้างหนึ่ง เก่งเก่งเก่ง
เฮ้ยเบนนี่มึงขโมยหมากูเหรอ
เฮ้ยจะบ้าเหรอนี่มันอยู่ในเขตบ้านรั้วกูนะมันก็ต้องเป็นของกูสิว่าเป็นของมึงได้อย่างไร
แล้วมึงกล้าให้กูลองเรียกชื่อมันดูป่ะฮะกูมั่นใจว่ามันต้องจำเสียงกูได้แน่ๆ
แหมซีน หมากูออกจากเชือกขนาดเนี้ย ใครเรียกอ่ะมันก็ไปหมดแหละขนาดวันก่อนนะโจรขึ้นบ้านกูมันยังเทน้ำให้โจรดื่มอยู่เลยหมากูเชื่องแบบนี้แล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นของมึงจริง
ทาเคชิลูกแม่ มานี่เร็ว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 โอ๊ยมึงปิดปากหมากูทำไม
กูแค่กลัวไงกูแค่กลัวว่ามันจะเผลอไปกัดคนแปลกหน้าอย่างมึงอ่ะ
ทาเคชิเนี่ยนะจะกัดกูมึงว่ามันเป็นไปได้ปะโหมานี่ลูกแม่มอง
หยุด ถ้าขืนมึงยังพยายามเข้ามาในรั้วเขตบ้านกูแล้วก็กูจะถือว่ามึงก็เป็นของกูนะ
เฮ้ยไอ้เบน
ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกถ้ามึงยังไม่ออกไปจากเขตนอกรั้วบ้านกูแล้วก็กูจะอุ้มมึงเข้าบ้านแล้วนะ กูจะอุ้มแล้วนะ <laughs> ไม่น่ารีบไปเลยจะได้อุ้มเข้าบ้าน <laughs> ไม่ถึงหมาเหรอเฮ้ยนู่น <laughs> มา จับมือจับมือเออเก่งจับมือลูกทาเคชิโอ้เก่งเลย